สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับ นักรบดำหน่วยกล้าตายนินจาจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ชค513ค่ายปักธงชัยครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูภารกิจเสี่ยงตายของหน่วยกล้าตายนินจา ในการที่จะต้องเข้าไปทำลายป้อมปืนกลของทหารเวียดนามนะครับเพราะว่า ตรงบริเวณ ด้านหน้าที่เราเข้าตีนี่จะมีป้อมปืนกลหนักของทหารเวียดนามอยู่ ซึ่ง เราพยายามเต็มที่แล้วที่จะเข้ายึดเนิน538ตรงนี้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดได้นะครับเพราะว่า นอกจากปืนคอจรวด RPG และปืนใหญ่ของข้าศึกที่พยายามยิงต่อต้านพวกเราแล้วยังถูก ป้อมปืนกลตรงข้างหน้าเราเนี่ยยิงอย่างหนาแน่นเลย เราไม่สามารถที่จะรุกเข้าไปข้างหน้าได้ แม้ว่าทางปีกซ้ายทางปีกขวาก็จะพยายามยิงหนักๆยิงกดดันนะครับแต่ตรงกลางที่นินจาเจาะเข้าไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะลุกคืบเข้าไปได้ หากระสุนปืนกล ป้อมด้านหน้าตรงหน้าฐานของทหารเวียดนามบนเนิน538เนี่ยโอ้มันยิงเข้ามาหนาแน่นมากนะครับ ลูกปืนนี่พุ่งเป็นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันนัดเลยตลอดเวลาเลย ทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรุกคืบเข้าไปได้จึงมีการวางแผนกันว่า เราต้องทำลายป้อมปืนกลตรงนี้ให้ได้ซะก่อนเมื่อลงความเห็นกันอย่างนั้น หน่วยกล้าตายนินจาของเราก็เลย ต้องหาคนรับอาสานะครับต้องสองคนเป็นบัดดี้กัน เพื่อที่เข้าไปทำลายป้อมปืนกลตรงนี้ตอนนั้นนินจาเราก็ได้สองคนที่อาสาเข้าไปนะก็มีไอ้ ทหารพันเล็ก911หรือว่าไอ้เล็กถึงปืนไวของเรานี่แหละ อาสา กับไอ้รวยลพบุรีนี่แหละ อีกคนหนึ่งโดยเราวางแผนกันว่า จะให้ไอ้รวยนี่คุ้มกันให้ไอ้เล็ก ในการเข้าไปครั้งนี้นะครับไอ้เล็กนี่จะต้องเข้าไปจนถึงป้อมแล้วก็เอาระเบิด26ที่เตรียมไปเนี่ยเป็นระเบิด M26 ของเราที่เตรียมไปนะครับ เพื่อที่จะโยนเข้าไปในป้อม เรียกว่านั่งอยู่ตรงตีนของป้อมเลยล่ะ ป้อมปืนกลเขาเนี่ยเราจะต้องคลานเข้าไปถึงตีน แล้วก็เอามือเนี่ย จะระเบิด ออกแล้วก็ถอดสลักแล้วก็ปล่อยแล้วก็โยนเข้าไปในป้อมรูเล็กๆที่เขาทำไว้ยิงปืนกล เพื่อทำลายปืนกล อยู่ในป้อม ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ เส้นทางที่เราจะเข้าไปนี่ก็จะไม่มีอุปสรรคในการ ถูกยิงกดดันจากปืนกลกระบอกนี้ อันนี้คือแผนของเราที่วางไว้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นมันยังมีการปะทะกันยิงกันอย่างหนาแน่นมากเลย จะทำยังไงดีเราถึงจะเข้าไปได้นินจาก็เลยวางแผนกันก็เลยเอาบังกะโลตอร์ปิโดมานะครับใช้บังกะโลตอร์ปิโดที่เรา แสวงเครื่องจากท่อ PVC นั่นแหละก็ สอดเข้าไป ให้ไปถึงเกือบถึงป้อมนั่นแหละ เพื่อที่จะทำลายหนึ่งนะทำลายสนามทุ่นระเบิดที่มี อันที่สองเนี่ยบังกะโลตอร์ปิโดเมื่อมันระเบิดปุ๊บมันก็จะเป็นร่องลึกพอสมควรนะครับเป็นร่องลึกยาวเข้าไปเมื่อมันเป็นร่องลึกเนี่ยเราวางแผนว่า ให้ ทหารพรานเล็กกับทหารพรานสำรวยเนี่ย คลานไปตามร่อง ในขณะเดียวกันพวกเราทั้ง นินจาที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องยิงกดดันฝ่ายเวียดนามอย่างหนาแน่น เพื่อให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถคลานเข้าไปได้เมื่อเห็นว่าเราต้องจำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วเราก็ให้เพื่อนเราอีกส่วนหนึ่งกลับออกมาที่ฐานวังค้างคาวเพื่อนำระเบิดบังกะโลตอร์ปิโดเนี่ยเข้าไปในเวลาต่อมานะครับในขณะที่เดียวกันที่ทั้งปีกซ้ายปีกขวาก็ยิงกันอย่างหนาแน่นไอ้ตรงเรานี่ก็ยังยิงกันอยู่แต่มันก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับยังมีการต่อต้านอย่างหนาแน่นเลย หากระสุนปืน ปนปืนอาก้าของทหารเวียดนามเนี่ยโอ้โหพุ่งเต็มไปหมดเลย เสียงปืนเสียงระเบิดดีดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะปืน M49 ปืนคอและก็จรวด RPG ที่มันยิง ต่อต้านพวกเราไม่ให้พวกเราบุกเข้าไปดังตลอดแนวเลยพวกเราเองก็ ยิงตลอดแนวนะครับอาวุธที่มีทุกชนิดเนี่ยยิงแบบไม่เสียดายเลย เพราะว่างานนี้ ไม่อั้น พวกเราบอกว่าอาวุธเราไม่อั้นกระสุนเรามีเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่ใครจะใช้อะไรตอนเช้าตอนที่เราจะเข้าแนวเราเบิกไปหมดแล้วใครอยากได้เอาไปเท่าไหร่ลูกปืนเนี่ยเอาเป้ใส่เป้ไปเลย กระสุนอะไร เอาตามความพอใจระเบิดเลย เบิกไป ไม่อั้น อันนี้คือเรื่องจริงๆสำหรับทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับในที่สุดบังกะโลตอร์ปิโดของเราก็สอดเข้าไปได้นะครับสอดสามารถสอดไปนู่นเกือบถึงป้อมนู่นแหละ เมื่อได้จังหวะเมื่อสอดเสร็จปุ๊บเราก็ส่งสัญญาณกันว่าเราจะกดระเบิดตรงบังกะโลตอร์ปิโดแล้วนะพวกเราก็ตอนนั้นนินจาพวกเรายังอยู่อาศัยอยู่ในหลุมปืนใหญ่นะครับหลุมปืนใหญ่ที่ว่าปืนใหญ่เรายิงมามันเป็น หลุมเป็นหลุมอะพวกเราอยู่หลุมละ2คนบ้างคนเดียวบ้าง3คนบ้างเพื่อหลบหากระสุนของทหารเวียดนามที่ยิงต่อต้านพวกเราเราก็อาศัย หลุมปืนใหญ่นี่แหละ ใช้แทนบังเกอร์ว่างั้นเถอะเมื่อ ลากสายบังกะโลตอร์ปิโดออกมาถึงหลุมที่เราอยู่เราก็กดระเบิดทันทีเลยครับตูมโอ้โหระเบิดดังแรงมากเลยลูกนั้นผมอยู่ในหลุมลูกปืนใหญ่ที่เราหลบอยู่เนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยโอ้ใบไม้นี่ร่วงกราวเลยอำนาจการทำลายของ ระเบิดบังกะโลตอร์ปิโดที่เราสอดเข้าไปเนี่ยมันหลายท่อนเนาะ เกือบ10ท่อนน่ะที่เราสอดเข้าไปเนี่ยแล้วเรากดทีเดียวอ่ะมองขึ้นไปบน ท้องฟ้า โอ้ฝุ่นนี่ <laughs> ฝุ่นเต็มมองไม่เห็นฟ้าเลยเลยครับผ่านไปนานเหมือนกันนะครับเกือบนาที ควันนี่ถึงเริ่มจาง พอควันเริ่มจางปุ๊บก็เป็นแผน ของหน่วยกล้าตายนินจาที่จะเข้าไป ทำลายบังเกอร์นะครับพวกเราก็ทุกคนก็ได้รู้หน้าที่กันเนาะ ก็ทำการยิงทันทีเลยครับยิงกดดันไปที่ป้อมด้านหน้าที่ฐานด้านหน้าซึ่งห่างพวกเราตอนนั้นประมาณ50กว่าเมตรนะครับ ป้อมปืนกล โอ้ตอนนั้นเราก็ยิงสารพัดอย่างเลย ทั้งจาจองทั้ง พี่สุภาพ ทั้งไอ้เสถียร นี่ M79 มันก็ยิงอย่างเดียวแล้วก็ป้องตุ่มป้องตุ่มป้องตุ่ม ทั้งไอ้เตี้ยคือพวกเราทุกคนนั่นแหละนินจาเนี่ยก็สาดเข้าไปอย่างหนักเลยตอนนั้น ผมก็ยิงปืนอาก้าเรายิงเพื่อกดดันแต่คิดว่าโอกาสที่จะถูกเขานี่ ก็น้อยนะครับเพราะว่าเขามีคูเลตเขามีป้อม เขามีบังเกอร์ เขามีที่หลบแล้วเขาก็ยิงต่อต้านเรา ในขณะเดียวเราก็ยิงอย่างหนักเลยตอนนั้นยิง สนั่นหวั่นไหวเลยทุกชนิดเลยทั้ง RPG ทั้งอะไรยิงถล่มเข้าไปด้านหน้า เสียงระเบิดตุ้มปั๊มตุ้มตั้มตุ้มปั๊มมันก็สวนมาแบบโอ้โหรอบข้างรอบเอวเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้มเหมือนกันทำไงล่ะภารกิจเสี่ยงตายได้ดำเนินขึ้นทันทีนะครับ ไอ้เล็กนี่คานนำหน้าเลย ไอ้รวยคานตามหลังคานไปตามร่องนั้นน่ะร่องมันก็ร่องไม่ลึกนะครับประมาณ30 เซนนี่แหละโดยประมาณนะค่อยๆคืบคานคือจริงๆแล้วจะไปให้เร็วที่สุดในขณะที่เขาคานไปน่ะ เหมือนกับว่าทหารเวียดนามในป้อมนะครับเขาอาจจะมองเห็นเขาอาจจะรู้โอ้มันยิงสวนเข้ามานี่อย่างหนักเลยหาลูกปืนนึง M79 มันก็ลงตุ้ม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  ไอ้พวกนี้ก็คลานเข้าไปพยายามคลานให้เร็วที่สุดแต่ไปได้ครึ่งทางนะครับ <laughs> ไปได้ครึ่งทางเลยไอ้สองคนนี่ไม่ไหวแล้วหมอบนิ่งเลย ไม่สามารถที่จะคลานต่อไปได้เพราะว่าโอ้โหตอนนั้นมัน M79 มันลงข้างๆไอ้ร่องเลดที่ร่องคูไอ้ที่เป็นหลุมที่พวกเราคลานไปเนี่ย ห่างกันแค่ประมาณ2 เมตร3 เมตรตูมตูมแต่ดีสะเก็ดมันปลิวขึ้นนะครับพวกเราอยู่ในร่องมันก็ไม่ถูก แต่หูเนี่ย รับรองว่าไม่ได้ยินอะไรแน่นอนผ่านไปพวกเราก็รู้ว่าเพื่อนเราไปต่อไม่ได้แล้ว พวกเราก็ยิงกดอย่างหนักเลยทีนี้ RPG ยิงอัดตรงด้านหน้าคิดว่าเป็นป้อมนั่นแหละ เราก็ยิงอัดตุ้ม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 อย่างหนักเลย M79 ไอ้เถียนเนี่ยยิงก็ในฐานมันจะมีต้นไม้ต้นสูงอยู่ต้นหนึ่งนะครับไอ้เถียนเนี่ย จะยิงไปอัดตรงต้นไม้ใหญ่ ป้องตุ่มป้องตุ่มป้องตุ่มโอ้โหเสียง M79 มันยิงไง ลูกเต็มสายนี่ยิงจนหมดเลยจนได้เอาลูกอะไรใน ล็อกแจกด้านหลังมาใส่ยิงต่อ ปรากฏว่าได้ผลนะครับเสียงข้าศึกนี่เบาบางลง ไอ้สองคนเนี่ยทั้งไอ้เล็กทั้งไอ้ รวยนี่ก็รีบคานอย่างเร็วเลยทีนี้ใช้เวลาก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะไอ้เล็กนี่ก็ไปถึงบังเกอร์ของ คือมันจะเป็นป้อมนะครับเป็นป้อมปืนกลเขาไอ้เล็กนี่คานไปถึงตรงตีนป้อมเลย ไอ้เล็กก็พอไปถึงตีนป้อมปุ๊บมันก็นั่งนะนั่งปุ๊บไอ้เล็กไอ้รวยนี่ยังไม่ต้องเข้าไปถึงนะไอ้รวยนี่จะห่างมาประมาณ7-8 เมตรหรือประมาณ10 เมตรเนี่ยไอ้รวยก็ต้องคุ้มกันให้เพื่อนมันงั้นแต่ถือปืนอาก้า ยิงข้าศึกเพื่อไม่ให้ข้าศึกโผล่หัวขึ้นมาไอ้เล็กก็ จิบระเบิด M26 ออกมาถอดสลัก กำลังจะถอดสลักนะครับยังไม่ได้ถอดสลักมันนั่งอยู่ตรงตีนป้อมพอดีเลย สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมันเหมือนในภาพยนตร์เหมือนในหนังเหมือนกับการสร้างมาครับแต่นี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหน่วยกล้าตายนินจาของเราที่ปฏิบัติการอย่างท้าความตายว่างั้นเถอะ แล้วเหตุการณ์ที่เราเจอมันก็เหลือเชื่อ ทหารเวียดนามอยู่ในป้อมปืนกลน่ะ มันคงจะรู้ว่ามีพวกเราอยู่ตรงตีนป้อมนะครับอยู่ตรงตีน ป้อมปืนกลของมันมันก็ ถอดสลักระเบิดแล้วก็โยนตุ๊บลงมานะครับ ระเบิดนี้จะมีเวลาถ่วงการถ่วงเวลาอยู่ประมาณ 3-5 วินาทีนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยถ้าถอดปุ๊บโยนปุ๊บมามันไม่ถึง5วินาทีระเบิดมันยังไม่ระเบิดนะครับเวียดนามคงจะตื่นเต้นพอถอดระเบิดก็โยนตุ๊บลงมาไอ้เล็กที่นั่งอยู่ตรงป้อมด้วยสัญชาตญาณของนักรบแล้วก็ความกลัวตายจะพุ่งตัวหนีก็คงจะหนีไม่ได้แล้วล่ะหรืออาจจะไปทับระเบิดเป็นลูกอื่น ไอ้เล็กตัดสินใจพอโยนตุ๊บลงมามันก็จับปุ๊บมันก็โยนคืนครับจับระเบิดปุ๊บยัดเข้าตรงรูอ่ะ ตรงรูไอ้ป้อมอ่ะ <laughs> ที่มีทหารเวียดนามอยู่ในป้อม มันก็โยนเข้าไปปุ๊บเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเลยพอระเบิดหลุดมือมันแค่นั้นน่ะ ครบประมาณ4วินาที ระเบิดตูมสนั่นเลยทหารเวียดนามที่อยู่ในป้อมนั้น เละเลยครับ ไม่มีใครเหลือเนี่ยเพราะมันเป็นป้อมเล็กๆอยู่ได้ประมาณ 2-3 คนป้อมนะเป็นอันว่าป้อมปืนกลถูกทำลายในขณะเดียวกันพวกเราก็ยิงสนั่นหวั่นไหวเลย ไอ้เล็กพอโยนระเบิดแล้วไปปุ๊บไอ้เล็กนี่ทรุดหวบเลยกองเลยนอนหมอบเลย เสียงระเบิดตู้มไอ้รวยที่คุ้มกันเนี่ยมองไปดูเพื่อนมองไปดู ทหารพรานเล็กของเรา ไอ้รวยนี่ใจหายวาบเลยไอ้รวยบอกผมทีหลังนะครับไอ้รวยว่าอุ้ย ตกใจมากคิดว่าพี่เล็กเนี่ยตายแล้ว มันบอกอย่างนั้นนะครับไอ้รวยนี่มันตะโกน ถามพี่เล็กเลยว่าพี่เล็กพี่เล็กเป็นอะไรหรือเปล่าพี่เล็กไอ้เล็กก็ยังนอนหมอบนิ่งอยู่มันคงจะ ไม่รู้ว่ามันคิดยังไง <laughs> ตอนนั้นหลังจากที่ว่ามันโยนระเบิดกลับคืนไปได้อะ ไอ้รวยอาคารก็ไปหาไอ้เล็กแล้วก็จับไอ้เล็กว่า จับเขย่าเขย่าพี่เล็กพี่เล็กเป็นไรหรือเปล่า รวยมันมองดูมันสำรวจดูไอ้เล็กแล้วนะแม้ไอ้เล็กมันจะไม่พูด แต่ไม่มีเลือด ไม่มีเลือดออกมาจากร่างกายของทหารพรานประชาจิงสุวรรณหรือว่าไอ้เล็ก911หรือว่าไอ้เล็กสิงห์ปืนไวของเรานะครับปรากฏว่าปลอดภัยทั้งสองคนเมื่อปลอดภัยปุ๊บ ไอ้เล็กมันตั้งสติได้มันก็ตะโกนเลยมันบอกพวกเราว่า พวกเราบุกเข้ามา กูจัดการป้อมปืนมันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไอ้เล็กมันตะโกนนะครับ ทีนี้พวกเราก็ เข้าไปตามร่องนั้นแหละไอ้พวกหนึ่งอีก ไอ้พวกหนึ่งก็พยายามยิงกดดันไว้นะครับ ไอ้พวกหนึ่งพยายามลุกเข้าไป ป้อมปืนตรงนี้มันเป็นป้อมปืนไม่ใช่ฐานในของมันนะครับมันจะเป็น ร่องเลดถึง3ชั้น อันนี้เป็นชั้นแรกของมันที่เราไป เข้าไปเจอตรงนั้นเจอป้อมปืน พวกเราก็โอ้โหลุยกันตอนนั้นเข้าไปสนั่นหวั่นไหวเลยยิงกันพอเปิดทางได้ปุ๊บไอ้เพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะซึ่งเป็นทหารพรานด้วยกันเนี่ยอยู่หน่วยนินจานี่แหละไอ้เบิร์ดนี่ถือธงกองร้อยเลยครับ ถือธงกองร้อยนี่วิ่งตามร่องเข้าไป ไปปัก ประกาศหวังว่ากูคิดว่ายึดฐานมันได้แล้ว ก็ไปปักธงปุ๊บในขณะเดียวกันกองร้อย947นินจา947เองก็เอาธงไปปักเหมือนกันที่ไหนได้ร่องเลดตรงนี้มันเป็นร่องเลดชั้นนอกของมันเพราะมันมีทั้ง3ชั้น พอไปปักปุ๊บทุกคนกำลังดีใจเลยครับตอนนั้นเมื่อเราเข้าไปถึงร่องเลดแล้วขณะที่กองร้อย947นี่ปักธงปุ๊บกำลังแสดงความดีใจเลยครับในขณะเดียวกันเสียงปืนยังไม่สงบนะครับทางปีกซ้ายทางปีกขวานี่ยังยิงกันสนั่นเลยแต่ตรงที่เราจุดที่นินจา เจาะทะลวงเข้าไปเนี่ยไม่มีเสียงปืนแล้วตอนนั้นเงียบเราดีใจได้ไม่กี่วินาทีนะครับ ยังไม่ถึงนาทีเลยโอ้โหเสียงปืนดังมาจากด้านในข้างหน้าของเรา ซึ่งเป็นฐานชั้นในของมันเป็นร่องเลดอีก2ชั้นเสียงมันยิงเข้ามาเนี่ยสนั่นหวั่นไหวเลยปืนกลหรือปืนฮาก้าหรือปืนกลจางก็ไม่รู้แหละธง กองร้อย947ที่ตักคู่ที่ตั้งอยู่คู่กันกับ911เนี่ยทะลุปูโป่งเลยครับถูกปืนกลที่มันยิงเข้ามาแต่ว่าของกองร้อย911หรือว่า9เพิ่นเอี่ยวของผมเนี่ย ไม่ถูกนะครับไม่ถูกลูกปืนแต่947อยู่ข้างกันเนี่ย ธงเป็นรูพรุนเลยไม่รู้กี่สิบรูในขณะเดียวกันเมื่อเราถูกยิงปุ๊บโอ้เราก็ตกใจหมดเราคิดว่ายึดได้แล้วเราก็ ถล่มกันอย่างหนักเลย ถล่มกันหนักตอนนั้นมั่วมากเลยครับเสียงปืนเสียงระเบิดนี่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วแนวเลยตอนนั้นตรงที่เราอยู่นี่ก็โดนต่อต้านอย่างหนักเลยตอนนั้นจรวดท่อของมันอ่ะ ยิงมาจากฝั่งกัมพูชาตีนเขาด้านลูกด้านขวามือนะครับดังตุ้งตุ้งตุ้งลุงพุ่งข้ามหัวพวกเราวูดลงด้านหลังตูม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 โอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวมากตอนนั้น ซึ่งด้านหลังพวกเราเนี่ยที่บล็อกการตีตลบหลังให้เราเนี่ยก็คือทหารหลักจากร.8นะครับ ทหารจากร.8,003ค่ายศรีหราชเดโชชัย ตอนนั้นรู้สึกมีทหารระดับร้อยโทนะครับคุมแกก็คุมกำลังบล็อกอยู่ด้านหลังอยู่พอดีตอนนั้นอ่ะจรวดลูกหนึ่งที่ไปตกตรงด้านหลังตรงที่ทหารร.8คุ้มกันให้พวกเรา ระเบิดตุ้ม เรามารู้ทีหลังว่า ระเบิดสะเก็ดระเบิด จากจรวดของทหารเวียดนามลูกนั้นพุ่งตัด พวงสวรรค์ของแกขาดเขาบอกว่าพวงหำขาดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เห็นแต่ว่ามันพูดกันต่อๆมาจนทุกวันนี้แหละต้องรีบส่งกลับทันที แล้วก็ตอนหลังๆอ่ะ ผมได้ข่าวว่าแกไปรักตัวสาตัวอยู่ที่อเมริกานะครับ ซึ่งหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ข่าวอีกเลยอันนี้นายกิติเทพหรือว่าพลโทกิติเทพเป็นคนบอกผมเองนะครับปรากฏว่า เราบุกต่อไม่ได้เลยครับตอนนี้มันต่อต้านอย่างหนักเลยเมื่อนายทหารมีผู้บาดเจ็บจากร.8ซึ่งตอนนั้นทหารพรานค่ายปักธงชัยทั้ง3กองร้อยและหน่วยกล้าตายนินจาเนี่ยขึ้นคำสั่งยุทธการกับ ทางร8นะครับ เขาก็มีวิทยุสั่งให้ถอนทันทีเลยเขาบอกว่าถอน ซึ่งพวกเราตอนนั้นอ่ะ ชุดของผมนี่ยังไม่รู้ว่าเอ้าเรากำลังจะยึดได้แล้วจะถอนยังไงเพราะการพูดอยู่นะครับ เรายึดได้ชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ทำไมไม่ให้เราลุยต่อไป แต่วิทยุที่ผมถืออยู่วิทยุ PRC 77เนี่ยเขามีคำสั่งเข้ามาว่าให้ถอนกลับด่วนถอนกลับด่วนถอนกลับให้กำลังทหารทั้งหมดถอนกลับไปที่ฐานวังข้าว ตอนนี้ทหารเวียดนามจะเข้าตีฐานวังข้าวพวกเราต้องช่วยกันเข้าไป รักษาฐานไว้ อันนี้คือวิทยุที่ผมได้ยินจากหูผมเองพวกผมนินจาพวกผมยังไม่ได้ถอนกลับนะครับผมได้ยินเสียง ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยวิ่งถอนกลับ วิ่งลุยป่าโคมคามโคมคามโคมคาม กลับออกมาในขณะเดียวกันผ่านไปประมาณ 5-6 นาทีเนี่ยเมื่อ ได้รับคำสั่งอย่างนั้นเรารู้ว่าเราเหลือเป็นหน่วยสุดท้ายที่จะถอนกลับมาเป็นชุดสุดท้ายว่างั้นเถอะพวกเราก็ถอนกลับมา ทั้งเดินทั้งวิ่งนะครับเส้นทางตอนที่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางเล็กๆที่เราเจาะ ผ่านสนามทุ่นระเบิดเข้าไป ในการเข้าตี แต่ตอนกลับมาไม่มีเส้นทางให้เดินเลยนะครับเพราะว่าถูกถล่มจากปืนใหญ่ของพวกมันเนี่ยโอ้โหอย่างหนักเลย ต้นไม้นี่ล้มขวางทางและเนรนาดเต็มไปหมดเลย ไม่มีทางที่จะเดิน ตอนนั้นเราก็ต้องหนีออกมาอย่างเร็วนั่นแหละพอออกมาปุ๊บ ออกมาถึงฐานวังค้างคาว ตอนที่เราเดินออกมาเนี่ยผมก็เห็นปืน เห็นจรวด RPG ของกองร้อย947ที่เขาถอนออกมาก่อนนะครับ เขาคงจะตกใจมากนะมั้งคนถือ RPG ทิ้ง RPG เลยผมก็แบก RPG 7กระบอกนั้นกลับออกมาด้วย ออกมาถึงก็มาเดินตามหาเขาในฐานนั่นแหละว่าเอาระเบิดจรวด RPG ของใครเนี่ย ปรากฏว่าเป็นของกองร้อย947พอเข้ามาในฐานปุ๊บพวกเราก็ต้องวางกำลังรอบเลยครับผมเห็นทหารเกณฑ์ทหารหลักร8นี่เขาวางกำลังตึงรอบฐานเลย เขาบอกว่า มีข่าวว่าเวียดนามจะเข้าตีฐาน วังค้างคาวเนี่ย ให้พวกเราเข้ามาช่วยกันป้องกันฐาน ซึ่งพวกผมเองนินจาเองก็ยังงงเหมือนกันเลยอดหัวเราะไม่ได้มันจะเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเมื่อพวกเราอยู่ข้างหน้าเรายังยิงมันกลับมันอยู่มันจะเข้ามาตีฐานนี้ได้ยังไง แล้วใครล่ะเป็นคนสั่งให้เราถอนกลับออกมาทั้งที่เรายึดเกือบได้แล้ว พวกเราเสียความรู้สึกมากครับตอนนั้นยอมรับว่าเสียความรู้สึกมาก ที่สั่งให้พวกเราถอนในขณะที่พวกเราเกือบจะยึดได้ซึ่ง ในการรบครั้งนั้นนะครับ พลโทจิตติเทพเจียนสุมัยยศในปัจจุบันนะครับตอนนั้นท่านก็เป็นหัวหน้าพวกเราท่านยศร้อยโทนะครับท่านบอกพวกเราว่าการเจาะทะลุทะลวงไปทำลายป้อมปืนกลของทหารเวียดนามได้ครั้งนี้เป็นความดีความชอบเข้าหลักการที่ต้องขอเหรียญกล้าหาญให้ร้อยโทจิตติเทพบอกว่าจะเสนอขอเหรียญกล้าหาญ ในการปฏิบัติการครั้งนี้ให้ กับหน่วยของเรากับพวกเราที่เข้าไปนั่นนะครับ พวกเราก็ไม่เคยเห็นหรอกเหรียญกล้าหาญเป็นยังไงก็ดีใจนะครับถ้าได้เหรียญกล้าหาญเคยได้ยินแต่เขาเล่าว่า มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสูงสุด ในการได้เหรียญกล้าหาญในสนามรบ แต่จริงๆแล้วทหารพรานค่ายปักธงชัยรบมา กี่สมรภูมิก็ไม่รู้นะครับมากมาย สมควรจะได้แต่จนทุกวันนี้จนยุบหน่วยไปแล้วไม่เคยมีใครได้เหรียญกล้าหาญเลยและครั้งนี้ก็เช่นกันมันเป็นเหมือนยาหอมนะครับ ว่าจะได้เหรียญกล้าหาญ แต่จนจบยุทธการจนยึดเนินได้จนปลด จนยุบค่ายปรับจนมาถึงวันที่ผมบรรยายอยู่เนี่ย อธิบายให้ท่านฟังดูคลิปนี้เนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยว่าเหรียญกล้าหาญเป็นเหรียญยังไง สิ่งที่พวกเราจะได้เหรียญกล้าหาญเนี่ย เราทำยังไง ทำไมเราไม่ได้เราเห็นแต่คนอื่นที่ว่าหน่วยอื่นที่เขาได้เหรียญกล้าหาญ ก็ไม่เข้าใจว่าเขารบยังไงเขาได้เหรียญกล้าหาญนะครับ พวกเราเนี่ย รบทุกที่ชนะทุกที่บาดเจ็บตายทุกที่เสี่ยงแค่ไหนก็ต้องไป แต่คงจะไม่เข้าหลักคำว่าเหรียญกล้าหาญที่เขาจะให้ละมั้งครับ อันนี้ก็เพียงแต่สงสัยก็เลยเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังมีอีกหลายตอนหลายเหตุการณ์ในการยึดเนิน538ครั้งนี้ คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ